แล้วก็ตามด้วย
ใส่เกลือให้พี่ด้วยใจ ได้
ไข่ขยี้นะครับ สองพี่น้องเข้าครัววันนี้ แล้วก็ทำ
ยืนสองเก้าอี้เลยนะ
ทำ
เอาโทษที
ไข่หลุยเสร็จไปแล้ว เฮ้ย
เฮ้ยใส่ผิดที่
เค็มแล้วก็นี้
ทำไมเจไม่ใส่ตรงไข่เนี่ย
พอแล้วลูก
เออ เจไม่ขอปิดตัวเจ
เค็มปิดแน่กินได้เหรอเนี่ย
หนูไม่รู้นะใจใส่อ่ะ เกินไปละ
โอ้โหเป็นไงครับฝีมือตัวเอง อร่อยเหรอไม่เค็มเหรอโอ้โหใช้ได้ อืมเป็นเช้าที่เด็กๆทำกับข้าวโอ้โหใจปุบปับปุบปับเลยครับ อือหือกินน่าอร่อยมาก